โยวันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำ Kick up หรือ Kip up นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ Kick up หรือ Kip up นะครับ เป็นท่าสปริงตัวที่ทุกคนส่วนมากเลยแหละที่ขอให้ผมช่วยสอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่แบบเหมือนในหนังอะที่แบบทุกคนอยากจะทำให้ได้นะครับ ก็คือแบบเวลาล้มลงไปแล้วก็ดีดเด้งขึ้นมาให้แบบดูแบบคูลๆดูแบบเท่ๆนึกออกปะดังนั้นวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนนะครับให้ทำ Kip up ได้อย่างโปรนะครับ วันนี้มี 2 รูปแบบนะ Kip up แบบนั่งยองๆกับ Kip up แบบยืนขึ้นไปเลย 2 รูปแบบนี้จะเป็น 2 รูปแบบที่ ท่อดังท่อดัง 2 รูปแบบนี้นะครับจะเป็น 2 รูปแบบที่มีวิธีฝึกที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีการพัฒนาที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ แบบนั่งยองๆเนี่ยมือใหม่จะทำกันเยอะนะครับ เพราะว่าพวกเขาจะไม่มีแรงดีดกันเนาะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบแบบยืนไปเลยเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ผมจะมาสอนรูปแบบแรกกันก่อนนะครับสำหรับ Kip up จริงๆมันมีไม่กี่วิธีนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เวลาฝึกฝนแล้วก็ทำความเข้าใจกับร่างกายได้มากแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเข้าใจร่างกายได้เยอะก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นไวนะครับ ถ้าใครที่ค่อยเข้าใจร่างกายของตัวเองก็จะเป็นช้านะครับ อะไรก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าร่างกายของเรามี limit อยู่แค่ไหน ก็จะไม่รู้ว่าแรงของเราเนี่ยเวลาดีดไปเนี่ยมันจะพาตัวเองไปได้สูงแค่ไหนไกลแค่ไหนนะครับ อ่ะมีพูดอีกหมดเนาะเอาเป็นว่ามาดูวิธีการทำเลยดีกว่า วิธีการทำนะครับไม่ยากนะครับ ก็นอนลงไปแบบนี้ เสร็จแล้ว พยายามอย่าให้ก้นนะครับ แตะพื้นแบบนี้ เวลาเราทำ kick up เราต้องยกขึ้นสูงๆประมาณนี้เลย เราใช้นิ้วหรือมือ ยกอย่างนี้นะฮะ ดีด ดีดอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้ลองอย่างนี้ไปก่อน แล้วพยายามขึ้นเป็นสะพานโค้ง เงี้ยปุ๊บ ใครที่ทำสะพานโค้งไม่ได้ไปทำสะพานโค้งมาก่อนนะฮะ จริงๆอันนี้พูดจริงนะไม่อันนี้ซีเรียสนะทำสะพานโค้งมาก่อนนะครับทำอย่างนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็ดีดขึ้น สะพานโค้งอย่างเงี้ยทำดีด แล้วก็พยายามใส่แรงเยอะขึ้น หลังกับคางให้มันเป็นอย่างเงี้ยดูนะดูหลังกับคางไอ้หลังกับหัว เวลาลุกขึ้นลุกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่ใช่ลุก อย่างนี้ ให้ลุกแบบเอาหน้าอกขึ้นไปก่อนเอาหน้าอกขึ้นไปก่อนแล้วก็หัวตาม อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูภาพ slow motion นะ ประมาณเนี้ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราลุกขึ้นมานั่งได้แล้วใช่ไหมก็พยายามดีดขึ้น แรงขึ้นอีก ยิ่งดีดสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอย่างที่บอกครับถ้าสมมติว่าใช้แรงดีดน้อยมันก็จะเป็นแบบรูปแบบของนั่งยองๆอย่างนี้ ใช่ไหมครับคือแรงดีดน้อยก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราใส่แรงดีดเยอะเพื่อให้ขึ้นเป็นแบบสะพานโค้งแบบนี้ อย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบใส่แรงเหวี่ยงจากมือเข้าไปอีก มันก็จะยิ่งทำให้เราสูงขึ้น นี่สูงขึ้นอีกนิดนึง ถ้าแบบ high limit เลยก็พยายามแบบยืดขาสูงๆไปเลย ยิ่งยืดสูงจำไว้นะครับทำ Kip up ยิ่งยืดสูงเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราสปริงตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ ตอนที่เราดีดขึ้นแล้วก็ใช้เท้ารับเนี่ยให้ใช้ปลายเท้ารับก่อนนะครับ ไม่ใช่ส้นเท้ารับนะ ถ้าใช้ <laughs> ถ้าใช้ส้นเท้ารับเนี่ยมันจะทำให้เราเจ็บนะครับ ดังนั้นให้ใช้ปลายเท้าก่อน ปลายเท้าลง อย่างนี้ไม่ใช่กึกๆต้องเป็นอย่างนี้ ถ้ามันอย่างนี้ได้ มันจะทำให้เราไม่เจ็บนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน ถ้าใครถนัดยังไง อย่างไหนก็ลองทำดูอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ก็คือฝากไว้แค่นี้ แต่ถ้าใช้ปลายเท้าลงก่อนได้จะเป็นผลดีนะครับ แล้วก็ลงปลายเท้าปุ๊บลงให้เต็มเท้านะครับ ไม่ใช่ว่าปลายเท้าอย่างเดียว ถ้าลงปลายเท้าอย่างเดียวมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ ไม่ขึ้น หรือว่าถ้ามันขึ้นมันก็จะไม่สวยแบบนี้ ดังนั้นลงให้เต็มเท้านะครับ ปลายเท้าปุ๊บ ขั้นตอนการทำของ Kip Up ก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะฮะ จริงๆมันง่ายมากๆนะครับสำหรับแบบใครที่มีพื้นฐานของร่างกายที่ดีแล้วสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานของร่างกายที่ดีแบบทำเท่าไหร่มันก็ไม่ดีดขึ้นสักทีอย่างเงี้ย ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่าขามันลงอย่างเดียว แบบประมาณเนี้ย คือจะเป็นอย่างเงี้ย คนที่แบบทำแล้วมันไม่ขึ้น มันแบบ อย่างเงี้ยสะบัดตัวอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบ ลุกขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นสะบัดตัวแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ไปแค่ขา คนส่วนใหญ่เวลาทำผิดพลาดนะ อย่างเงี้ย จริงๆมันต้องไปแบบพร้อมๆกัน คือ แบบ ใช้มือดีดไปแล้วก็พยายามเอาหน้าอกไปก่อน พอหน้าอกไปปุ๊บเอาหัวตาม เงี้ยปุ๊บดูภาพสโลว์นะ จำไว้ยิ่งดีดขาสูงเท่าไหร่ จะยิ่งทำให้เราเด้งได้สูงมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าอย่าดีด อย่างนี้ <laughs> ไม่ขึ้นนะ ต้องใช้มือด้วย แล้วก็ใช้มือผลัก แล้วก็ดึงหน้าอกขึ้น ปึ๊บ ก็จะได้เป็น kick up นะครับ ถ้าใครที่ยิ่งทำก็ยิ่งไม่ขึ้นอยู่ดี ขอแนะนำให้ไปฝึกการออกกำลังกายแถวๆพวกช่วงท้องนะครับ ออกเยอะๆ แล้วก็พวกช่วงขาช่วงไหล่ช่วงทั้งตัวเลยครับ ออกไปทั้งหมดเลย วิดพื้น ท่าแพลงก์หรืออะไรพวกนี้ก็ทำไปเถอะครับ ทำทั้งหมดเลยที่ผมพูดมาเนี่ย หรือว่าไปหาวิธีออกกำลังกายทั่วไปนะครับ ที่มันจะช่วยให้เรา เขาเรียกอะไรแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากฝึกแล้วประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับเราลองกลับมาฝึกดูอีกทีผมเชื่อว่ามันน่าจะได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับและถ้าใครที่อยากจะฝึกให้มันได้ง่ายขึ้นอย่างที่บอกครับ ไม่ใช่6สูงเลยสะพานโค้งนะครับทำสะพานโค้งให้แข็งถ้าทำสะพานโค้งแข็งทุกอย่างง่ายนะครับแค่นี้ ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย